วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า พุทธเจ้าท่านให้เราทำบุญแก่บุคคลผู้ที่มี ราคะโทสะโมหะน้อย เหมือนกับต้นข้าวที่ปลูกลงในที่ที่ไม่มีหญ้าไม่มีวัชพืช ก็จะได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เหมือนกับนาที่ดีมีเปียกมีตม ไม่ได้หว่านไปในที่ดอน บุคคลผู้เป็นปู่ย่าตายาย หรือว่าเป็นพระเป็นเณร ก็ควรที่จะต้องทำใจให้บริสุทธิ์ ทำใจให้ชุ่มฉ่ำ ด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่ในศีลในธรรม เมื่อลูกเมื่อหลานเมื่อญาติโยมบูชาเรา ถือเป็นว่า ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ เขาก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความงอกงามไพบูลย์ เหมือนกับเมล็ดพันธุ์พืชที่หว่านลงในนาหรือปลูกในดินที่ดีฉันนั้นเหมือนกัน วิธีการอย่างไรที่จะทำให้เรามีจิตใจเบิกบาน จิตใจที่บริสุทธิ์ เราก็ต้องนึกถึงบรรพบุรุษอดีต มีพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเป็นต้น เขาจะสวดมนต์อิติปิโสภควาสวากขาโตสุปฏิปันโนมีจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อเราหลับตาแล้ว สิ่งต่างๆเราก็มองไม่เห็นก็วางสิ่งนั้นลง เมื่อเรา ไม่คิดฟุ้งซ่านตัดความคิดต่างๆ จิตใจเราก็จะบริสุทธิ์ เมื่อเรามีความฟุ้งซ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ไม่มีความยินดียินร้ายในสิ่งนั้น ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เท่านี้เราก็จะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ มันก็จะเป็นเนื้อนาบุญให้ลูกให้หลานให้ญาติให้โยม เราเองก็ได้บุญ ลูกหลานมาบูชาเราด้วยดอกไม้ธูปเทียน ด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ของกินของใช้ ความเจริญก็จะงอกงามขึ้น เหมือนกับดินดี ที่เมื่อเอาอะไรหว่านเอาอะไรปลูกลงไปก็เกิดผลแก่พวกเขา ฉะนั้นจงทำใจให้บริสุทธิ์ จงทำใจให้อิ่มชื่นบานเบิกบานปลอดโปร่งไว้อยู่ตลอดเวลาเพื่อจะได้ เป็นเนื้อนาบุญแก่บุคคลทั่วไป จึงเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย